สวัสดีครับ นี้เราก็มาทำภารกิจสุดท้ายครับของ Achievement Gift of Athena นะนี่ส่งน้ำมันมะกอกครับจากบริษัท Elia Shaw เนี่ยไปที่ กรีซครับนี่ไปที่ประเทศกรีซ ส่งในประเทศนะ เอเธนอันนี้เราไม่เคยส่งครับมันให้เราส่งไปทั้งหมด5จังหวัดที่ไม่ซ้ำกัน อันนี้ก็ไม่ซ้ำนะก็ส่งได้ สินค้าเป็น olive oil ถูกต้อง นี้เราเป็น external contract ครับ น้ำหนัก 60,000 ปอนด์อันนี้ก็ถือว่าหนักอยู่นะ ไป รับงานกันดีกว่ามืดตึบ เดี๋ยวหมด achievement นี้เราก็จะเปลี่ยนคันบ้างนะ คันนี้ก็ขับยาวๆคันนี้ก็โอเคนะดีเหมือนกัน สมดุลดี ขับใกล้ๆอย่างเงี้ยสบายๆครับไม่มีปัญหา แต่ถ้าขับไกลๆ น้ำมัน105แกลลอนอาจจะมีปัญหาบ้างนะมันต้องเติมบ่อยไง แต่ขับงานใกล้ๆก็ อย่างกรีซเนี่ยกรีซมันไม่ค่อยวิ่งไกลหรอก ทางมันเน้นคดเคี้ยวนะแต่มันไม่ไกลเท่าไหร่ ก็มาขับที่นี่ก็ดีอยู่กรีซใช้ได้ ข้างหน้าไปไม่ได้นะต้องเลี้ยวครับ เนี่ยตรงเนี้ยครั้งที่แล้ว NPC มันขับแล้วมันชนแล้วบั๊กเลยนะ ต้องระวัง ขับปุ๊บแล้วมันก็เลี้ยวไปแล้วติดไว้ แล้วก็จอดบั๊กซะเลย โอ้ เลนนี้มันขับไวเว้ย โอ้โหไม่ทัน เลี้ยวไม่ทันหักไม่ทันนะมันซ้ายแล้วขวาเลย หักไม่ทัน ถ้าเป็นพวงมาลัยอาจจะทันแต่คีย์บอร์ดไม่ทัน ความแน่ปุ๊บเลยความแน่นอน นี่เราไปรับงานนะเดี๋ยวค่อยมาขึ้นเรือ ทางมันเส้นเล็กๆนะแต่ไม่มืดนะ ติดแบบโอ้โหเต็มเมืองเลย อันนี้คือบนเกาะนะเนี่ย ติดแบบอย่างโหด เส้นทางโหดไฟก็โหดตาม <laughs> ติดเต็มที่เหมือนกัน ประเทศกรีซเนี่ยนะ ไม่มืดนะครับ เนี่ยดูมันติดเนี่ยโหสว่างสดใส ไปทั้งเมืองเลย รับงานแบบ flea market ความจริงเรารับแบบนั้นก็ได้นะถ้าเราขี้เกียจก็รับแบบ quick นั่นแหละ quick job ก็ได้ครับ แต่มันไม่โปรนะต้องรับแบบ flea market ดีกว่าถ้ารับแบบ quick job ก็คือมัน teleport ไปเลยไง คือถ้าจำเป็นจริงๆอ่ะเราก็จะรับแบบ quick job เหมือนกัน ถ้ามันใช้เวลานานเกินไปแบบรับงานไม่ทันอ่ะ ก็จะเป็นข้อดีของ quick job ว่ามัน teleport ปุ๊บถึงงานเลยไง ไม่ต้องรอ ไปครับขึ้นครับ ขนน้ำมันมะกอกนะ olive oil ครับไปที่เอเธน ไปพวกเราออกเดินทางได้ นี่เป็นภารกิจที่5ครับภารกิจสุดท้ายของ Gift of Athena นะ ภารกิจถัดไปก็จะเป็นในนี่ครับเป็นโรงแรมอาเทเมีย ส่งสินค้าไปที่โรงแรมนะ รู้สึกจะมี4ไอ้นี่มั้ง4รอบอะ ส่งสินค้าไป4รอบ ก็หมดละส่วนที่เหลือก็จะเป็นวิ่ง Explorer ก็จะจบครับ Achievement ของกรีซนะไม่ยาก นี่คือเข้าท่าเรือแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ ขึ้นบนขึ้นบน จำผิด <laughs> มันมีอีกซอยหนึ่งอย่างเงี้ย เราจำผิดที่ผิดเกาะผิดเกาะ มันจะมีอีกซอยหนึ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เลี้ยวปุ๊บก็ถึงท่าเรือเลยนะ นี่คุ้นๆไว้แต่ไม่ใช่อันนี้ นี่ไงนี่ไง ต้องเป็นอย่างนี้เลี้ยวนี่เลย นี่คือทางเข้าเรือ เมื่อกี้จำผิด <laughs> มาจำตรงนี้ไง แล้วก็เลยเลี้ยวเมื่อกี้ซอยเมื่อกี้เพราะว่า ดูแล้วลักษณะคล้ายกัน อันนี้คือ U-turn ครับ U-turn ขึ้นเรือนะ ไม่ใช่เรือนั้น แต่เป็นเรือนี้ต่างหาก เฮ้ย U-turn โอเคครับไปที่ เอเธน อุ้ยต้องไปต่อเรือเหรอวะ เดี๋ยวนะต้องต่อเรือหรือเปล่า ต้องต่อเรือไปที่ ไปที่ไคออสก่อน ไคออสเราค่อยไปเอเธนโอเค ตามนั้นเลยนะ2ต่อครับ เนี่ยแล้วก็ยูเทิร์นขึ้นอีกเรือหนึ่งนะ2ลำ ปื๊ดนั่นแหละเรือนั้นแหละ <laughs> ยูเทิร์น ขึ้นไป นี่จะไปเอเธนนะครับลำนี้ นี่ครับ ปีเรอุสนี่แหละคือเอเธนนะ ลงปุ๊บ เหลือ12ไมล์โหสบายมาก12ไมล์แต่ดูเส้นทางอาจจะไม่สบายนะดูก่อน ต้องตีวงนะ ตีวงเลี้ยวไปนู่น รถมันเยอะหนักวะ <laughs> เลี้ยวปุ๊บแม่งเลี้ยวซ้ายเลย เส้นทางโหดไปเปล่าวะ นั่นไอ้คันหลังแม่งชนท้ายเราอีก เรามาจอดก่อนตั้งนานไม่วิ่งมาชนเรา ถ้าเลี้ยวขวาปุ๊บก็ลงไปเตียงนอนข้างล่างแล้วใหญ่มาก แซงไม่ได้เลยแม่งวิ่งแบบ เลนขวาก็บีบมาเลนซ้ายเลนนี้ก็วิ่งเท่ากัน แซงบ่ได้เลยครับ AI เพื่อนกันตอนนี้วิ่งกอดคอกันวิ่งไง ความจริงเลนซ้ายมันขับผิดแหละถ้าอยู่เลนซ้ายมันต้องวิ่งไง ไม่ใช่เลนซ้ายมันชะลอไม่ได้เลนซ้ายต้องวิ่ง ไฟเขียวแล้วจ้าเอาเฮ้ย เอามันเขียวไม่ไปวะ ซะงั้นเมื่อกี้เขียวนะมันจอดจนแดงเลยวะ <laughs> อะไรมันวะ ทำอะไรของนายเนี่ย เอาแดงจะไปแล้วเอาเมื่อกี้เขียวไม่ไปแดงจะไป แล้วมันเราไปได้ไหมเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายมันยังเลี้ยวได้เลยนะมันเลี้ยว2เลนนะ เราเลี้ยวขวาน่าจะได้อยู่นะ ใช่ไหม ถ้ามันเลี้ยวได้เราต้องเลี้ยวได้เนี่ย พอมาเลี้ยวแบบ2เลนไงเราแค่เลี้ยวเลนเดียวเอง พอดีเป๊ะโอ้โหมั่นใจในสเต็ป รถตำรวจนี่มา รถพูกเรานี่มันจะหันไปทางทิศเหนือตลอดเวลาครับ หน้ามันอะ ทางซ้ายเราเป็นเหนือนะ เพราะงั้นของเราก็ต้องเป็น ตะวันออก ใช่ไหม ไม่ใช่เราเป็นตะวันตก อ๋อเรามุ่งไปตะวันออกถูกแล้ว เราอยู่ตะวันตกมุ่งไปตะวันออก <laughs> พูดแล้วไงพูดแล้วงงเหลือเกิน นกฮูกครับ นกฮูกมีเข็มทิศนะมีแบบพลังแม่เหล็ก อ้าวเบรกทำไมน่ะ อย่าจี้มากไอ้นี่มันชอบเบรก ห่างๆมาหน่อย เออเลี้ยวซ้ายดีมาก แล้วมันก็เบรกทำไมเล่า <laughs> แหม่ เบรกสนิทเลย โอ้พี่ เบรกเป็นไหมเนี่ย ค่อยๆแตะก็ได้พี่เขาเบรกแบบเอาซะเหยียบแบบ ตัวโกงเลยว่ะ ทำเพื่ออะไร วิ่งมาเบาๆมันเหยียบซะตัวโกงเลยนะ มันต้องปรับปรุงใหม่นะ AI เวลามันเบรกอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเบรกขนาดนั้นไง เออมันไหลแบบ slow slow ก็ได้ทีละ5ทีละ10ไหลๆไปไง ถึงจังหวะแล้วก็เลี้ยวเออมันแบบดูแล้วเหมือนคน ไหนอ่ะไอ้นี่มันโหแบบ มันขับแล้วไม่เหมือนคนวิ่งเลยนะไม่เหมือนคนขับอ่ะ นี่ครับ จิตรกรข้างฝาเลยครับ บริษัทนี้ไม่เคยมาส่งเว้ย Welcome to Wilco Group บริษัทใหม่เลยนี่ไม่เคยส่งเลย แต่สีมันสดดีว่ะ เหลืองแดง โอ้มีเตียงนอนด้วยบริษัท 40 ส่งตรงนี้แหละ ตรงไหนวะ โอ้ซอยนั่นเหรอ ก็ต้องยูเทิร์นหน่อยนึง ดีไหม เป๊ะเลยครับ เป๊ะไหม โอเค สวย นี้เป็นถังครับ ถังไซโลนะ ของ olive oil น้ำมันมะกอก เอาไปทำกับข้าวหรือเปล่าวะเนี่ย สั่งถังเบิ่มเลยนะ ลองจัดฝนตกสักหน่อยเลย ขอครึ้มๆหนักๆนี่เลยนะ เอาแบบหนักๆเลยวะสู้ๆเลยสู้ๆมีไหมสู้ๆไม่มีอ่ะ ขอสู้ๆหน่อย นี่ก็ได้ นี่เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละ จัดไปหนึ่งดอก จบครับ Gift of Athena เรียบร้อย งานที่ 5 ครับ จบเรียบร้อย เลเวลอ้าว ยังไม่49อีกเหรอ มันติดอยู่นิดนึง นี่ ติดอยู่ 20 นะ <laughs> ขาดไป 20 ดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรถนะงานหน้าเปลี่ยนรถละ อันนี้ใช้มาต้อง2นี่นะ achievement แล้วนะ ก็ขับดี จุดอ่อนอย่างเดียวก็คือถังน้ำมันเล็กครับ 105 แกลลอนนะ แต่ถ้าขับระยะทางสั้นๆ ก็ไม่มีปัญหา ไม่ใช่จุดอ่อน ทรงตัวดี อันนี้ทรงตัวดี เบรกดีนะ เบรกดีไม่แกว่งไม่แบบ มันไม่เอียดแล้วมันแบบไหล บางทีมันเอียดปุ๊บมันจะสายใช่ไหม ไอ้คันนี้มันไม่สาย เบรกดี เหมือน Iveco Highway อ่ะเนี่ยคันนี้คล้ายๆกันนะ ขับได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรากลับไปขับอะไรดีวะวอลโว่ดีไหม ขับวอลโว่ดีกว่านะ ของใหม่เพิ่งออกต้องขับเยอะๆหน่อย โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป